เอาตะกร้ามาแอปตะแกรงมาอาจารย์ คนเก็บ
ให้พี่ให้
ใหญ่ๆหน่อยสิ หาใหญ่ๆสวย
นี่ลูกทางนี้นี่นาทางนี้นะ
หนูไม่รู้
มาดูสิมาดูสิ
หนูไม่รู้ว่าจะเอาวันไหน
เอาค่อยๆเลือก
อันนี้ตรงนี้นี่ก้านเขียวๆนี่ เอากรรไกรเข้าไป
เจ็บ
โอ้ ทำพิธีจะไปซื้อเหรอเอาอันนี้
หนูก็บอก
ตาม ตรงนี้นี่ โอเค
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อย่างนี้ดีแล้ว เย็นเลย
สวยไหม
จะเก็บยังไงอ่ะมัน
ถือดิถือหน่อย โตขึ้น
เจ็บ
หนูนี่ หนูไม่อย่างนี้หรอ
ได้เยอะหรือยังพอหรือยัง อิ่มหรือยังแค่นี้
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
ต้องตะกร้าต้องได้ แบบทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ต้องเอาให้หมดเลยต้องวางไว้
ให้เต็มตะกร้าเลยเนาะ
เอามาไป
หนูชอบแบบองุ่นแบบม่วง ม่วง
โอ้คนละเอียด
มันงามแบบไหน
แมนครับ
หนูไม่ชอบ
คือถ้าเราทำความสะอาดดีนะครับเนาะคือ
เอาทีนี้เอาทีนี้
ไอ้นี่เหรอ
อันนะ
เป็นแล้วแต่บ่ดูแลรักษา
เปรี้ยวอยู่
ไปหาอีก
นู่นนู่นฝั่งนู้นนะสวยๆนู่น ป้อนนู่น
ตรงไหนชี้หน่อย
นี่ตรงนี้เขียว
ยืนตรงนี้หนูมายืนตรงนี้สิลูกนะนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว วางวางวาง
ไอ้มัน
แต่ว่าเขาถ่ายอยู่
ตัดขวนมันรู้จักขวนไหม
หาขวนมันไม่พ่อ
หาขวนมัน
อันนี้หนูเจอแหละ
อันนี้ไม่เอาเอามันเล็กมันเล็กไม่เอาครับไม่สวย
ทางนี้ลูก
เห็นขวนมันไหม
นี่หนู
แต่ตอนนี้พ่อบอกแล้ว
หนูต้อง เอานี่ไหม
วุ่นวาย
เอาโอ้ยมันวุ่นวายแล้วมันเยอะเนาะอันนี้
ใครวุ่นวายกันแน่
เยอะ
หนูเนี่ยวุ่นวายคนเดียวเนี่ย
โอ้โหกว่าจะตัดได้ใช้พลังไปหมด
พลัง
พลังหมดเลยต้องไปชาร์จแบต
เอาสองมือสิโอ้เก่งมากเลยอ่ะดูสิ ชิบหายแล้ว
โอ้โห
เออเป็นแบบนี้ทำไมอ่ะ
มันขาด
สวยสวยเลย
ไหน เหนียวอ่ะนะ
มันเหนียว
ตั้มใจยังไงตั้ม
ตัดดีกว่า
หูมาเองสำคัญ ยังสำคัญเนาะ
สำคัญคือการบำรุงรักษา
ไหนหนีบสิ
ลองนี่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องหนีบจริงนะ งับไว้เฉยๆ โอเค
ถ่ายไหมไปแล้วเหรอ มันถ่ายรูปกับป้าสวยหน่อยนะ ทำท่าสิ
ปอม นี่แหละนี่พวงใหญ่ๆนี่
ไม่ถึงอ่ะเลยสวยสวยนะสวยนะ นะสวย
อันนี้ใหญ่ที่
นะแต่อย่าตัดจริงนะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออ แม่ที่แดงเป็นเต็มเลย
ปัดภูมิมันเสียเลย
ไทย แต่ว่า
ครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
ชื่อแม่นาง
ครับผม
จ้ะ
สวนองุ่นนี่ปลูกมาจักปีแล้วครับ
ปี 8 เดือน
ครับ พื้นที่
พื้นที่ก็ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละ200 ต้น
อ๋อพันธุ์นี่เป็นพันธุ์อหยังครับ
เป็นไม้มะละกากับแบล็คโอปอร์ค่ะ
ผลผลิตมันจะออกช่วงเดือนไหนครับ
ผลผลิตนี่ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่ออะ สามเทื่อสองสามเทื่อปีหนึ่งเขาจะเอา ปี 8 เดือนนี่เฮ็ด
ต้นไม่ได้สมบูรณ์นะ
ต้นมันสมบูรณ์เขาก็เฮ็ดแต่งเอาเลย
โอ้ต้องแต่งตัดแต่ง
แม่นแต่งให้มันออกตามันออกตามกิ่งตามอย่างมัน
วิธีการดูแลรักษามันจังไดครับ
ก็บ่ได้ดูแลยากดอกก็เพิ่นก็ใส่นี่ล่ะใส่ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะ ก็มีปุ๋ย สูตรหยังไงอะสูตร ปุ๋ยกลางบ่
สูตรเสมออ๋อ
สูตรเสมอ
16 16 16
สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
แม่น
เรื่องน้ำเหรอครับ
น้ำก็หดมื้อละเทื่อ
มันก็คือ
หดแต่ยามมื้อแลง เช้าก็ได้แลงก็ได้มื้อละเทื่อ
ศัตรูพืชมีอย่างไรครับศัตรูพืช
ศัตรูพืชนี่บ่ มีหยังล่ะแต่ย่างเขาก็บ่เห็นหยังล่ะหึ โอ้เออสุกมาสิมีนกมากิน
โอ้นกมากิน
แม่นนก กินตามสบายเลยนกเอ้ย
แล้วเขาปล่อยกินให้ปล่อยกินตามสบายเลย
ตามสบายเลยอิ่มกะ
อ๋อ
<laughs> เศร้า
ครับช่วงนี้ลูกไอ้มีนักท่องเที่ยวมา เข้ามาเบื้องหลายไหมครับ
เมืองหลาย หลาย หลายอยู่มื้อละ
ให้คุณแม่เชิญชวนนะ
เชิญชวนพี่น้องเด้อมาเบิ่งสวนองุ่นบ้านแอดทั่วบ้านยายนาง
ครับผม
ตอนนี้กำลังสุกหลาย
ครับ
คนก็มามื้อละได้อยู่มื้อละ50คนเลย
โอ้ครับ
อย่างเฉลี่ยแล้วที่ว่ามื้อ50 60นี่แหละ
ที่ตั้งเฮาละที่ตั้ง
ที่ตั้งก็อยู่บ้านนาสีนวลอำเภอสหัสขันธ์ kalasin ธุ์ค่ะ
ครับถ้าบ่รู้จักเส้นทางโทรถามเบอร์ใดครับคุณแม่
โทรได้ อย่างนั้นลุงเบอร์โทรอยู่098-161-0015
โอเคครับ
เขามาฮอดออกจากสหัสขันธ์มาประมาณ7 กิโล
อ๋อ
ติดกับวัดภูเขาเลย
อ๋อครับ
พาจากวัดภูเขาเขามานี่แหละกับแม่น
เขาซอยบ้านนาสีนวล
แม่นเขาซอยบ้านนาสีนวลเลย
ครับผมครับ
มองเจดีย์ใหญ่ตั้งใหญ่ๆนี่แหละนำเจดีย์มาเลย
ครับผม ครับผม
จักมือ3-4 มื้อว่าแต่ย่ามันกับฝนตก มันเลยมีการหน่วยแตกอุปสรรค
ไม่จริงมันเลยน้อยใหญ่กว่านี้เห็นป่ะครับ
รถตู้ก็กำลังสีได้แล่นนี่ละเออ
คิดเบิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
มาไป
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว ประจำเลย
เออข้างกันปลามีออเดอร์เท่าไหร่
อยู่ข้างหน้าน่ะ
อยู่ข้างหน้าไหม มีซ้ำวานบ่
มีซ้ำเราจะให้เพิ่น